สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมบ้านอรุณวันนี้ในช่วง ทำเนียบร้านอาหารเจทั่วประเทศ ผมอรุณวนัสบดีวงศ์เดินทางมาทางที่ภาคกลางนี่คือจังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็อยู่หน้าร้านอาหารเจแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานี ร้านอาหารเจแห่งนี้มีเจ้าของร้านยืนอยู่ข้างๆผม เรามาสอบถามรายละเอียดกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่อ
เจ๊ดำค่ะ
เจ๊ดำแล้วร้านอาหารเจแห่งนี้ชื่ออะไรครับ
ร้านอาหารเจเจ๊ดำค่ะ
ร้านอาหารเจเจ๊ดำเหมือนกัน คนในจังหวัดอุทัยธานีรู้จักในนามนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ ข้ามสะพานมโนรมมานะคะ ผ่านมาเลยมาถึงวัดอมฤตนิดนึงนะคะ ก็จะเจออยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ครับ ผ่านไฟแดงมาหน่อยหนึ่ง คือถ้ามันเที่ยววัดท่าซุงนะฮะก็ใกล้ๆเลยนะฮะข้ามสะพาน
วัดมโนรม
มโนรมพอเจอวัดอมฤตผ่านไฟแดงมาหน่อยจะอยู่ซ้ายมือจะเห็น ตัวอักษรคำว่าเจใหญ่ ๆ เลยนะฮะ
ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับถ้าท่านมาจากจังหวัดไหนก็ตามแวะมาวัดท่าซุงมานมัสการหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะเมื่อมาไหว้พระก็ต้องทำบุญเมื่อทำบุญต้องสร้างกุศลเมื่อสร้างกุศลต้องไม่สร้างกรรมดังนั้นมาทานอาหารเจกันนะฮะเพื่อเป็นการไม่สร้างกรรมนะฮะมาที่อุทัยธานีต้องแวะที่ร้านเจดำนี่นะครับร้านนี้เปิดกี่โมงครับ
เปิด6:30ค่ะ
6:30ถึง
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายบ่ายเลยนะฮะ
บายบายค่ะ
มาเถอะครับ มาสร้างกุศลก็ต้องไม่สร้างกรรมด้วยนะครับมาสร้างกุศลต้องไม่สร้างกรรมด้วยอาหารรสชาติก็อร่อยนะ
ใช่ อ่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วจึงกล้าพูดไงว่าอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้แกจะเก็บตังค์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาเป็นว่ามาจังหวัดอุทัยธานีต้องแวะมาชิมให้ได้นะฮะร้านอาหารเจดำอาหารเจอาหารที่สำหรับนักบวชอาหารสำหรับนักบำเพ็ญธรรมอาหารสำหรับคนที่เป็นคนดีที่แท้จริงนะครับและวันนี้ที่เดินทางมาถึงที่นี่ได้ด้วยการสนับสนุนของผลิตภัณฑ์บ้านอรุณน้ำพริกเผาเจสูตรความสุขคนทั่วโลกแล้วอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามและท่านจะเห็น
ใช่ ค่ะ
ประเทศไทยทั้งประเทศจะเต็มไปด้วยร้านอาหารเจนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ